เรามาเริ่มรู้จักกันครับเรื่องของ AIDA นั้นมันคืออะไรและมันช่วยอย่างไร AIDA ครับคำ4คำ A ตัวแรกครับ Attraction คือดึงดูดความสนใจของลูกค้า ขั้นตอนแรกสุดเลยก็คือคุณต้องคิดวิธีการครับ จะดึงดูดลูกค้าได้อย่างไร ไม่ว่าคุณจะทำแผ่นป้ายทำใบปลิวทำ X banner หรือกำลังต้องการจะจัดหน้าร้านของคุณเพื่อทำการตลาดและการขาย AIDA นั้นตัวแรกครับ Attraction ต้องดึงครับว่าในแผ่นป้ายที่คุณติดคัทเอาท์อยู่นี่อะไรจะเป็นตัวที่ดึงดูดความสนใจของคนที่คนเดินผ่านไปผ่านมาต้องหยุดและหันไปมองหรือขับรถอยู่ก็ต้องเหลือบตาไปมองในขณะเดียวกันถ้าคุณจะทำโบรชัวร์อะไรที่จะเป็นจุดสนใจและดึงดูดความสนใจให้คนนั้นรับโบรชัวร์มาแล้วหันมามองแล้วต้องอ่านที่เหลือก่อนจะโยนทิ้ง ในขณะที่เธอวันนี้ครับคุณเปิดร้านแล้วจะจัดร้านของคุณถามว่าจะจัดอย่างไรจัดอย่างไรก็ได้ให้คนเดินผ่านไปแล้วไม่ผ่านเลยจะต้องรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างดึงดูดสายตาให้หยุดหันไปมองแล้วเริ่มพิจารณาในร้านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ครับเช่น เราบอกว่าทำดึงดูดความสนใจใช่ไหมครับง่ายๆเลยครับแต่งหน้าร้านของที่คุณขายเป็นเสื้อผ้าเป็นเสื้อยืดใช่ไหมครับเสื้อยืดธรรมดาที่ผมแต่งอยู่ตอนนี้ถ้าเอาเสื้อยืดพวกนี้แขวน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 ไว้คนก็คงเดินผ่านสแกนผ่านๆแล้วก็ผ่านไป ทำยังไงให้น่าสนใจครับเช่นครับขายเสื้อยืดสีดำแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วกลางหน้าร้านเลยครับมีแต่เสื้อยืดสีดำแล้วคุณก็มีเสื้อยืดสีแดงตัวหนึ่งครับแขวนไว้ สีที่ตัดกันดำกับแดงคนผ่านนะปั๊บทำไมดำแล้วมีแดงคนจะหยุดครับเอ๊ะมันอะไร หรือแม้กระทั่งคุณขายเป็นเสื้อผ้าธรรมดาแล้วต้องการดึงสนใจครับควรจะเป็นตุ๊กตาหน้าร้านครับแล้วใส่เสื้อผ้าที่มันดูฉูดฉาด แล้วจริงๆแล้วมันไม่ได้ตรงอะไรกับสินค้าที่คุณมีเลยก็ได้ ถามว่าเพื่อขายเสื้อตัวนั้นหรือเปล่าเปล่าครับแต่ใช้เสื้อผ้าตัวนั้นในการดึงดูดสายตาคุณอาจจะแบบว่าเอาเสื้อผ้าอลังการสไตล์เลดี้กาก้ามาตั้งไว้หน้าร้านเลยครับพอคนจะไปเดินผ่านปุ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรนี่ปั๊บก็หยุดครับแล้วก็เริ่มดูว่าร้านนี้มันขายอะไรนั่นคือ attraction ครับคือคุณต้องทำให้คนหยุดให้ได้ส่วนโบรชัวร์แผ่นพับใบปลิวบิลบอร์ดหรือคัทเอาท์คุณต้องมีตัวทำให้ลูกค้านั้นมองผ่านๆแล้วต้องหยุดครับ เช่นอะไรบ้างคนส่วนใหญ่เลยครับถามคุณเลยครับคุณเห็นแผ่นป้ายปั๊บอะไรคือจุดทำให้คุณเริ่มสนใจบ้าง คำหลักคำแรกเลยครับที่ปีเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่สามารถฮิตให้คนมองได้คือคำว่า ฟรี มีคำว่าฟรีสีแดงๆตัวใหญ่ๆเมื่อไหร่คนหันมองเมื่อนั้นครับ 2. เซลล์ ลดราคาลดกระหน่ำเมื่อไหร่ก็ตามมีคำว่าลดราคามีคำว่าเซลล์เจอแผ่นป้ายเข้าไปครับมีตัวแดงๆตัวใหญ่ๆเขียนคาดเลยครับลดกระหน่ำรับรองครับคนหันไปมอง อันต่อมาครับแจก แลกแถม นั่นคือสิ่งที่ทำให้จุดดึงดูดความสนใจ หรือไม่อาจจะไม่ได้ใช้คำพูดก็จะใช้รูปเช่นอะไรบ้าง ถ้าวันนี้ครับกระแสของคนนั้นเช่นคุณอาจจะบอกว่าซื้อสินค้าวันนี้ แจกโทรศัพท์มือถือยี่ห้อจุดจุดจุด แล้วคนอยู่ในความสนใจที่คนกำลังตื่นเต้นอยากได้อยากมี คุณใช้วิธีการครับเอารูปมือถือจุดจุดจุดนี่แหละครับวางไว้กลางบิลบอร์ดเบ้อเร่อเลยครับแล้วก็เขียนข้างๆเลยครับว่ารับฟรีวันนี้ เป็นคุณหันไหมฮะ นะไอ้ที่เป็นรูปผลไม้เนี่ยนะโทรศัพท์รูปผลไม้เนี่ยที่โดนกัดไปคำเนี่ยนะ คุณอยากดูสนใจจะอ่านต่อไหมครับเฮ้ย โทรศัพท์รุ่นนี้รับฟรีเลยเหรอเฮ้ยยังไงยังไงยังไงนั่นคือการทำ attraction ครับคือ A ตัวแรก พอ attraction ได้แล้วอันต่อมาคือคนสนใจแล้วหยุดมองแล้วเขาต้องการที่จะหาต่อว่าแล้วยังไงงั้น I ครับก็คือคำว่า interest ครับ สร้างความสนใจให้กับเขามากขึ้นในการสร้างความสนใจมากขึ้นเช่นจะบอกเป็นร้านนะครับที่บอกว่าในร้านขายเสื้อยืดธรรมดาครับแล้วเอาตัวเสื้อผ้าแบบสไตล์เลดี้กาก้าวางไว้หน้าร้านให้คนหยุดแล้วคนหันมามองพอคนหันมามองเขาก็ต้องถามต่อครับเฮ้ยร้านอะไรเฮ้ยตกลงมันขายเสื้อผ้าเลดี้กาก้าหรือมันขายอะไรแล้วทำให้ในร้านครับจัดร้านให้มันดูน่าสนใจและดูติดตามอาจจะเขียนเอาไว้หน้าร้านเลยครับว่าเสื้อยืดคนก็เริ่มงงครับเฮ้ยร้านนี้มันขายเสื้อยืดแต่ทำไมมีเสื้อผ้าสไตล์เลดี้กาก้าอยู่หน้าร้านนั่นคือการทำให้คนสนใจต่อซึ่งคุณอาจจะต้องมีการส่ง message แล้วครับถ้าลูกค้าหยุดดูแล้วหันไปมองนั่นคือเวลาที่คุณจะส่ง message สำคัญเช่น เสื้อผ้าออกแบบเองนะหรือว่า paint ลายด้วยมือนะหรือว่า ราคาไม่แพงคุณภาพดีนั่นคือจุดที่เป็นการทำให้ลูกค้าเริ่มมีข้อมูลมากขึ้นแล้วเกิดความสนใจมากกว่าที่เป็นเหมือนกับเสื้อยืดปกติตรงที่เขียนไว้ว่าเสื้อผ้าเพ้นลายด้วยมือ แต่การที่ใช้เลดี้กาก้าถามว่าเกี่ยวไหมไม่ได้เกี่ยวครับไม่ได้คิดจะขายครับแต่ทำให้คนหยุดแล้วหันมามอง การใช้แผ่นป้ายก็เช่นเดียวกันครับเอารูปโทรศัพท์ผลไม้ครับวางไว้หน้าคัทเอาท์เลยครับแล้วเขียนเลยครับว่า รับฟรีคนเริ่มหันมองแล้วครับต้องทำยังไงคุณก็ใส่ต่อเลยครับเพียงวันนี้คุณซื้อสินค้าจุดๆไปเอาฉลากส่งชิงรางวัลคุณสามารถรับฟรีได้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อผลไม้รับไปเดือนละ1เครื่องนั่นคือข้อมูลที่คุณกำลังอยากจะให้ ขั้นตอนที่3ครับตัว D ครับคือคำว่า desire desire คือการสร้างแรงปรารถนาสร้างแรงจูงใจให้คนที่เริ่มสนใจแล้วนั้นเริ่มอยากได้อยากเป็นเจ้าของ ซึ่งขั้นตอนที่3ทำให้เขาอยากเป็นเจ้าของนั่นก็คือใช้หลายอย่างครับแต่หลักๆแล้วสิ่งที่ Impact มากที่สุดก็คือใช้รูปภาพครับ เช่นถ้าบอกว่าแจกโทรศัพท์มือถือยี่ห้อผลไม้นะครับคนก็อยากได้อยู่แล้วรูปที่ต้องใส่นั้นคงไม่ใช่แค่รูปโทรศัพท์ทื่อๆแต่เป็นรูปคนที่แบบดีใจที่ได้โทรศัพท์หรือไม่ก็เป็นรูปคนที่แบบกำลังยิ้มแล้วก็ใช้โทรศัพท์ตัวนี้แนบไปที่หูแล้วก็กำลังคุยสนทนาด้วยภาพที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นไอ้หมอนี่ฉันอยากเป็นเธอคนนั้นฉันอยากได้เป็นคนคนนั้นฉันได้โทรศัพท์เครื่องนี้มา หรือแม้กระทั่งในร้านเขาที่บอกว่าขายเสื้อผ้าแล้วรูปเลดี้การูปเสื้อผ้าสไตล์เลดี้กาก้าตั้งไว้หน้าร้าน แล้วก็เขียนครับว่าเสื้อยืดทอมือ หรือเสื้อยืด paint ลายด้วยมือ แต่ถ่ายเขียนแค่นั้นลูกค้าเริ่มเห็นข้อมูลครับ แต่เราต้องใส่เข้าไปครับ ซึ่งปกติร้านค้าก็คือใช้อะไรฮะ ใช้หุ่นจำลองครับ แล้วเสื้อผ้าใส่เข้าไป ให้เห็นว่าใส่แล้วเก๋แค่ไหน แต่ในความเก๋เหล่านั้นครับ มันควรจะเรื่องของหุ่นเนี่ย มันเป็นการให้ดูว่าใส่แล้วเสื้อรูปร่างเป็นยังไง แต่มันยังไม่ค่อยสร้างเรื่องของ Desirer เท่ากับเราเอารูปคนที่ใส่เสื้อผ้านั้น ให้มันรู้สึกว่าดูดี หรือใส่แล้วเพื่อนแทนที่เป็นเสื้อคนเดียวที่ยืนแบบยืนเก๊กเท่ๆ ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นรูปที่คนใส่เสื้อตัวนั้นอยู่ แล้วเพื่อนมาแล้วทำท่าหวือหวาโอ้โหอยากได้โอ้โหเสื้อผ้าสวยโอ้ชอบ ให้คนรู้สึกเดิมว่าเฮ้ยถ้าฉันใส่แล้วเพื่อนๆชมมันคงดีนะ นี่คือการสร้าง Desirer ครับ และสุดท้ายตัวสุดท้ายครับตัว A คือการ Action Action คือการปิดการขายนั่นเอง ในจังหวะที่อยู่หน้าร้านครับ ตั้งแต่ A ก็คือ Attraction คนเริ่มหยุดขาครับฮับปั๊บหันไปมอง I ครับ Interest ครับ สร้างความสนใจให้กับลูกค้าโดยการให้ข้อมูลเพิ่มขึ้น ระหว่างที่ลูกค้าเริ่มอ่านข้อมูลมากขึ้น เห็นข้อมูลมากขึ้น ตามตบด้วยความปรารถนาที่ฉันอยากเป็นเจ้าของ จังหวะนั้นเองครับที่ลูกค้ากำลังยืนอึ้งกิมกี่อยู่ หน้าที่ของเราคือ Action ครับ พนักงานในร้านครับเห็นแล้วครับ ลูกค้าหยุดยืนรอแล้วใช่ไหมครับ ชาร์จเข้าไปเลยครับ แล้วก็เริ่มขาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำวิธีการแบบนี้ครับ แล้วเราใช้วิธีการเซลล์นั่งรอในร้านครับ รอไปเลยครับ กินก๋วยเตี๋ยว กินขนมจีนรอเลยครับ รอว่าเมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้าร้านลูกค้าก็เดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเกิดใช้หลักการง่ายๆแบบ AIDA แบบนี้ทำให้ลูกค้านั้นหยุดยืนอยู่หน้าร้าน มีเวลาสั้นๆ ที่จะให้เขาดื่มด่ำตรงนั้น และเซลล์ก็รีบวิ่งออกไปครับ แล้วก็ปิดการขาย ในขณะเดียวกันครับ ถ้าคุณใช้เป็นบิลบอร์ดคัตเอาท์โบรชัวร์จบสุดท้ายต้องมี action ในการปิดการขาย เนื่องจากว่าคุณไม่ได้สิงอยู่ในโบรชัวร์ทำยังไงให้เกิดการ action ใช้เป็นคำพูดครับ เป็นเจ้าของตั้งแต่วันนี้ติดต่อกับเราได้ที่ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ หรือก็ใส่เป็นเว็บไซต์ เพื่อให้เขาตัดสินใจที่จะเริ่มลงมือทำอะไรบางอย่าง อาจจะบอกว่ารับฟรีครับโทรศัพท์ยี่ห้อผลไม้เพียง 1 คนต่อ 1 เดือนเท่านั้น แล้ววิธีการง่ายๆ เพียงไปกดไลค์ที่ www. ตึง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 ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยต้องไปกด โทรศัพท์วันนี้ครับ โทรตั้งแต่วันนี้เริ่มใช้วันนี้เพื่อความสุขในวันข้างหน้า ติดต่อได้ที่แล้วก็ให้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไป ต้องมีการ call for action ครับ ส่งให้เขารู้ว่าถ้าเขาสนใจ เขาจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อ นี่คือเรื่องสั้นๆครับสำหรับในเรื่องของ AIDA สร้างลูกค้าให้ลูกค้าดึงดูดครับ ให้ลูกค้าหยุดมองดู ให้ลูกค้าค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วเราก็ให้สิ่งที่เป็นข้อความที่อยากให้ลูกค้ารับรู้ก็คือ Interest ครับ
และเนี่ยครับก็คือ
สร้างความสนใจ ตบท้ายด้วย Desirer ครับ สร้างความปรารถนาให้เขาอยากได้ สุดท้ายครับ Action ให้เขาลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่นเดินเข้าร้านหรือโทรศัพท์มาหาเราหรือเข้าเว็บไซต์ ทั้งหมดนั้นครับก็คือเรื่องของ AIDA แบบสั้นๆสำหรับวันนี้ หากคุณมีเรื่องอื่นที่อยากให้ผมอธิบายให้ฟังสั้นๆ แบบนี้อีกบนเว็บ Facebook ของเรา และครับดูเทปย้อนหลังได้บนเว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันสำหรับวันนี้หมดเวลาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ